นึกถึงองค์พระไว้ หายใจเข้าภาวนาพุทธ หายใจออกภาวนาโธ ภาวนาช้าๆ สบายๆ แล้วอาราธนาบารมี ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี กำลังสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิจงถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันทุกๆพระองค์ บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย มีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูเป็นประธาน พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆต่อกันมา มีหลวงปู่พระครูเทพโลกอุดร หลวงพ่อบานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หลวงพ่อหนุน หลวงพ่อเล็ก หลวงพ่อองอาจ บารมีบรมครู หลวงปู่สายขออ้อทุกๆพระองค์ บารมีหลวงปู่เล็กวัดประดูเลียง บารมีหลวงปู่ศรีมั่นวัดห้วยลาด บารมีท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านพญายมราชและบริวาร บารมีคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ผู้อธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้าจงมาคุ้มครองร่างกายของข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปราศจากอันตรายทั้งปวง ให้เป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั้งหลาย ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครทัก เอ็นดู คอยอุปถัมภ์ค้ำชู พลันพบแต่มิตรที่ดี ให้มีชัยชนะทุกอย่าง ใครคิดร้ายให้สะท้อนกลับ ปราศจากอุปสรรค ให้มีโชค ให้มีลาภ เงินทองไหลมาเทมา เหลือกินเหลือใช้ ได้มีโอกาสสร้างบารมี นำญาติธรรมผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ได้ทำความดี ได้สร้างพระ ช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา ฝากกระแสบุญกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดเข้าสู่พระนิพพานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โสภควา ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกศเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวา ขออัญเชิญพระเมฆคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพลายเสด็จมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใด พูดใดพรายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบีทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญคุณครู ข้าแต่หนหลัง พระครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยคุ้มภัย
พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ ประสิทธิภวันตุเม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โลโลโล อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ อาจารย์ตุพลโตอิทะธานะศีละนิคัมมะปัญญาสหวิริยะกันติสัจจาทิฏฐานะเมตุเบกขายุทธายะโวสัพพสัตตูปลายันติอาสีสติทโนเจวะสัพเพเตอาวุธานิจะภัคคภัคคาวีจุนานิโลมังมาเมนะพุทสันติ อิติปาระมิตาติงสาอิติสัมพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปโตอิติปิโสจะเตนะโมอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิคเตสิคเตสิกิงกรณังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามินะโมพุทธายะนะมะพัทธจัปปะกัสสะนะมะออุอิสวาสุสุสวาอิทุสะนิมะพุทธสังมิพามานะอุกัสสะนะทุอสังวิสุโลปุสะภุพะเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมนะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอัตโทจะมหาลาโภปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินทริยังนะมามิหังปะโตเมตังปรชีวินังสุกโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจะมาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมาปุญโญมาลโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระอิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมุขาตมัตถังปกาเสนโตตัวกูคือพญาราชสีโหสัทธาอาหะอิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาโอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีทวาสมาเป็นเกียรติสีชายมาเป็นช่วงหญิงชายทั้งพวงมาลักกูมิรู้วายด้วยราศีกูหามคือฟ้าหน้ากูหามคือพระเมนแขนกูหามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูหามคือพระจันทร์หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักกูอยู่ทุกเมื่อไม่เบื่อแต่สักวันโอมหญิงชายทั้งหลายมาลักกูสวาหะโอมออาอเอตุกูนี่เล่เป็นดังเด็กอ่อนคอยฮ้อนเก็ดกูได้ทั้งหญิงทั้งชายห้อมห้อมล้อมกูโอมสิทธิคุณครูสวาโหมอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนิเถิดอิราชาคตรสาติหังจะตโรทินังปิสัมละโลบุสัตพุทธโสมานกะลิธาโทพระสัมสัมวิสะเทพะข้าพุทธปันทูธรรมวคะวาโทโนอมมะวาอาวิสุนุสานุสติ ข้าพเจ้าบูชาคุณแม่บุญเลื่อนโตบุญเติมขอบารมีคุณแม่บุญเลื่อนโตบุญเติมเป็นผู้อาจารย์ธรรมของพระพุทธเจ้าขอธรรมของพระพุทธเจ้าจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีแต่ความเจริญมีแต่ความสุขพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ตลอดไปด้วยเถิด นะชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจะมหาเทลัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปตาปเจกานันจยังพรัง อรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาสัมปจิตฉามิ เมสัมมุขาสัพพะหาริติเตสัมมุขาคเตสิคเตสิกิงกรณังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ